สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยจะให้เชฟอ้วนทอดกุนเชียงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า โอเค สวัสดีเด้อจ้าเด้อ เชฟอ้วนจะทอดกุนเชียงให้ป้าอ้อยละอันนี้ ทอดกุนเชียงทอดใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอากุนเชียงลงไป กล้องเราถือตรงนี้มันจะสะท้อนแสงเนาะจ้ะ นี่ฝีมือการทอดกุนเชียง แก๊สมันเบาๆ ไม่ใช่แก๊สจะหมดแล้วหรือยัง อืม อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบื่อป้าอ้อยละลายน้ำป้าอ้อยจะอ่อมหอยเนาะค่ะ ใบชะพู นู่นหอยป้าอ้อย หอยที่แกะแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ทอดกุนเชียงเรา ทอดใส่น้ำเด้อจ้ะ บ่ต้องทอดใส่น้ำมัน เพราะว่าเดี๋ยวกุนเชียงมันสุกแล้วเราก็เอาน้ำออก มันสุกแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มบานแล้ว ทีนี้ก็จะตักน้ำออกแล้วจ้ะเนาะ เอาน้ำออกสักหน่อย แล้วก็มาคั่วทีนี้ บางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่น้ำหลายแบบป้าอ้อยดอก แต่ว่าป้าอ้อยอยากให้มันสุกแบบสนิทใจ ป้าอ้อยก็จะใส่น้ำหลายๆซะก่อนให้มันสุกเนาะจ้ะ พอมันสุกแล้วป้าอ้อยก็เอาน้ำออก แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ มันก็จะแห้งแล้วก็เหลืองค่ะ จะสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง กะเพราป้าอ้อยมื้อนี้ก็มีทอดกุนเชียง แล้วก็อ่อมหอยเนาะจ้ะ แต่ว่าให้เชฟอ้วนทอดกุนเชียงให้ <laughs> หน้าตาเชฟอ้วน กุนเชียงเราก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ไฟแรงไปนิดนึง นี่จ้ะ ลองเฮ็ดตามเชฟอ้วนเบิ่งเด้อจ้ะ มันจะอร่อยกว่าเราทอดใส่น้ำมันเนาะค่ะ ถ้าเราทอดใส่น้ำมันอ่ะ มันจะเยิ้ม มันจะไม่ค่อยอร่อย เพราะว่ากุนเชียงมันมันอยู่แล้ว โอเคค่ะ กะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ที่แล้วแหละ สวยแล้ว ควันขโมงแล้ว แล้วก็มาตักใส่จานกันเลย นะ เชฟอ้วนเอาใส่จาน เทลงจาน นี่ นี่จ้ะ สวยๆ เหลืองอร่าม กุนเชียง น้ำแช่ไว้ ล้างกระทะ <laughs> นี่ อร่อย อร่อย ปอก็จะอ่อมหอย อ่อมบ่หลายค่ะ อ่อมถ้วยเอาเจาะ เพราะว่า หอยมันมีอยู่นิดนึง เชฟวันล้างกระทะ นี่เนี่ยจ้ะ หายแข็งแล้วใช่ไหม ขอให้เอาออกจากช่องฟรีซเมื่อเช้านี้นะ สิแข็ง เชฟอ้วนเอาน้ำข้าวเบื่อลงให้ป้าอ้อยแล้ว น้ำก็จะใส่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าหอยเขามันบ่หลาย ใส่ข้าวเบื่อลงไป เชฟ นี่เชฟอ้วนจะแกงให้ป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลองชิมฝีมือเชฟอ้วน เชฟอ้วนนะเฮ็ดหยังก็อร่อยเบิด แซ่บเบิดทุกอย่างจ้ะ เชฟอ้วนหันหน้ามาหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อย โอ้ย นี่ยิ้มหวาน ยิ้มทีใจละลายคุณนะ คนน้ำข้าวเบื่อเดือดแล้ว เราก็เอาหอยลงได้เลยค่ะ นี่น้ำมันก็เดือดแล้วเนาะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็เอาหอยลงไป <coughs> ป้าอ้อยใส่พริกสี่ห้าเม็ดนี่แหละ ขอบคุณ อร่อยจริงๆ ถ้าได้จูบตูดมันเนาะจ๊ะ มันจั่งสิแซ่บแกงหอย แต่อันนี้ป้าอ้อยแกะใส่ช่องฟรีซไว้เบิดแล้ว ก็เลย ได้แกงแบบนี้ ก็ใส่น้ำปลาร้าใส่หมดเลย อร่อยแน่นอน อร่อยอร่อยนะจ๊ะ โอเค แสงมันอันนี้เนาะจ้ะ มันย้อนแสง อร่อยเฮ้ย อร่อย ใส่ผงนัวลงไป ใส่เยอะ อร่อยเยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ เชฟอ้วนบอก ใส่น้อยๆก็อร่อย <laughs>
ไม่
ไม่ ไม่ใส่
เอาวางไว้ทำไม
ใส่น้ำตาล พอ อร่อยแน่นอน สูตรสุรินทร์เด้อจ้าเด้อ แกงหอย แกงหอยสูตรสุรินทร์ แต่อร่อยทุกอย่าง ขอให้เบิ่งไกลๆ อู้หอมมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมน้ำปลาร้าสุดยอดเลย ข้าวเบื่อข้าวกระซุกแล้วเนาะค่ะ เหนียวแล้ว เหนียวอัวตัวเลย อร่อยแล้ว แม่เชฟอ้วนทำอะไรก็อร่อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบชะพลูลงไปเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อย หอมมาก เสร็จเรียบร้อยจ้า เบิ่งใกล้ๆ กับข้าวฝีมือเชฟอ้วน ป้าอ้อยก็ได้แช่ข้าวเหนียวไว้ ป้าอ้อยว่าจะกินกับหม่ำเนื้อตอนเย็นค่ะ หม่ำเนื้อตอนเย็นนะจ๊ะ คงจะได้ทอดตอนเย็นนั่นแหละ เพราะมันไม่ละลาย เสร็จแล้วจ้ะ <laughs> น่าเฮ็ด กับข้าวป้าอ้อยก็ได้เสร็จเรียบร้อยโดยฝีมือเชฟอ้วน จุปะจุปะ นี่ หอยก็มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะเบิ่ง นี่ค่ะ น่ากินมาก อยากบอกว่าหอมสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ได้กินผักอีเลิศก็อยากกินอ่อมฮวกเนาะค่ะ หมกฮวกอ่อมฮวก มีแต่ของโปรดป้าอ้อยทั้งนั้น บ่ายกับข้าวฮ้อนๆเนาะ หมกฮวก แซ่บ ใส่ผักอีตู่หลายๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามป้าอ้อยกับเชฟอ้วนนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า